สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาอีกเช่นเคยค่ะ ทุกๆวันอาทิตย์ทาง Voice TV 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มกับแขกคำ ผกา แล้วก็คุณอาจบุญนาคค่ะ
ครับนะครับรายการของเรานะครับจะชวนให้ท่านผู้ชมนะครับคิดเล่นคิดจริงคิดเห็นคิดต่างกับประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในสังคมครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมอยากจะมาชวนร่วมคุยเรื่องใกล้ๆตัวบ้างนะครับว่าผมเป็นความคับอ
ว่าไงคะเรื่องอะไรคะ
กคับใจของผมมานานนะครับว่าผมต้องถือบัตรเหลืองบัตรประชาชนที่เป็นบัตรเหลืองที่เก่ากรอบแล้วไม่กล้าจะออกไปให้ใครดู
ค่ะ ค่ะ เกากรอบ แล้วก็แบบว่า ไซส์นี่กระดาษ A4 เลยนะคะ
ใช่ฮะแต่ก็ต้องพับใช่ไหมฮะ
พับแล้วเวลาจะโชว์ใครก็ต้องค่อยๆคลี่ออกมาแล้วแลดูปลอมแปลงง่ายมากเพียงแค่ถ่ายเอกสารก็สามารถมีคน
ค่อยคลี่ <laughs> ใช่ไหมฮะ
สวมรอยตัวเราอาจจะไปทำนิติกรรมหรืออื่นใดได้ซึ่ง
ใช่ดูน่ากลัว
ยังความคับข้องใจมาให้กับประชาชนผู้ถือบัตรเหลืองเป็นอย่างยิ่ง
ใช่พูดถึงบัตรเหลืองเป็นอย่างยิ่ง
รวมทั้งตัวแขกเองก็ถือบัตรเหลืองมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะคุณอาแต่ว่าล่าสุดนะคะนายชวรัตน์นะคะชาญวีรกุลก็ออกมานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าจะมีการทยอยกระจายบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดถึงมือประชาชนค่ะคุณอัด
ใช่ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม
ภายในวันที่ 11 มีนาคมนี้ผ่านมาแล้วนะคะคุณอาจต้องรีบไปทำนะคะโดยจะกระจายให้สำนัก
อ๋อ ผ่านมาแล้วอย่างนี้
ทะเบียนทั่วประเทศค่ะ 1,078 แห่ง
อืม
และกระจายให้อำเภอห่างไกลจำนวน 200 แห่ง
ครับ
ซึ่งภายในเดือนมีนาคมจะมีการออกบัตรสมาร์ทการ์ดให้ประชาชนที่ถือบัตรเหลืองได้ประมาณ 1,500,000 คน
อืมถ้าอย่างนั้นผม
เดือนเมษายนอีก
อืม
1,500,000 คนและประชาชนซึ่งตอนนี้นะคะถือบัตรเหลืองกันประมาณ 4 ล้านคนนะคะก็จะได้บัตรสมาร์ทการ์ดครบทุกคนภายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะคุณอัด
ครับ อืม โอ้ งั้นก็แสดงว่าผมก็คงจะได้สมาร์ทการ์ดสักทีแล้วนะครับอืม
รีบไปรับสมาร์ทการ์ดอย่างไรก็ตามนะคะไม่เพียงแต่ข่าวนี้ที่ว่าคนไทยผู้ถือบัตรเหลืองจะได้บัตรสมาร์ทการ์ดเสียที่มีข่าวอีกข่าวหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากค่ะคุณอาจก็คือข่าวที่บอกว่าสภาได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติบัตรประชาชน
อืม ครับว่า อืม อันหนึ่งว่า อืม ครับ
ให้คนไทยที่มีอายุตั้งแต่7ถึง70 ปีนะคะ
7 ถึง70เลยเหรอครับอืม
7ถึง 70 ปีต้องมีบัตรประชาชนด้วยมติ304ต่อ2เสียงนะคะ
สองเสียงเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วย
ค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้สภาผู้แทนราษฎรได้มีมติให้คนไทยต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตั้งแต่อายุ1 ปีค่ะคุณอาจหรือนับตั้งแต่วันเกิดหรือ60วันตั้งแต่วันได้สัญชาติไทยและประเด็นดังกล่าวนะคะคุณอาจก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยค่ะเนื่องจากหลายฝ่ายท้วงติงว่าถ้าให้เด็ก1ขวบนะคะทำบัตรประชาชนอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าผู้ปกครองก็ต้องไปรับรองอยู่ดีแล้วหน้าตาเด็กก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อืม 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 ครับว่า อืม อืม ครับ อืม ครับใช่
เพราะเดี๋ยวอาจหน้าตอน5ขวบกับไอ้เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็น่าจะใช้
ขวบก็ไม่ เดียวกันอืม
หลักฐานเป็นสูติบัตรแบบเดิมน่าจะเหมาะสมกว่า
ครับอืม
อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับอายุผู้ทำบัตรประชาชนนี้นะคะก็เลยทำให้วุฒิสภานะคะมีการแก้ไขใหม่โดยการกำหนดนะคะให้คนไทยมีบัตรประจำตัวประชาชน
อือฮึ ครับ อืม
ตั้งแต่7ขวบค่ะไม่ใช่ 1ขวบเพราะฉะนั้นอายุ7ถึง70ปีเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็นำเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณากันเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานี่ค่ะคุณอัด
7 ขวบอืม อืม ครับ อืม 7 7
7 <laughs> แล้วก็มี <laughs> มติให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนตามที่วุฒิสภา
ครับ
ได้แก้ไขไปด้วยนะคะ
อืม
ผ่านไปด้วยคะแนนเสียงอย่างที่บอกนะคะท่วมท้นมากเลย
ครับ อืม
แล้วก็จะมีผล บังคับใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ไม่บอกนะคะว่าจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับการขอมีบัตรใหม่ของผู้มีอายุไม่ถึง15ปีนะคะก็ต้องมีผู้ปกครองไปยืนยันแล้วก็ดูแลการทำบัตร
อืม อืม อืม
ทั้งนี้หากครบระยะเวลาการขอมีบัตรแล้วยังไม่ไปขอมีบัตรมีโทษปรับนะคะไม่เกิน500บาทเท่านั้น
ครับ มี อืม อืมแต่7 ขวบก็เร็วไปไหมฮะหน้าเด็กก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาก่อนที่จะถึง15อะไรอย่างนี้อีก
คือประเด็นว่าควรจะมีบัตรอายุเท่าไหร่เนี่ยนะคะยังไม่สำคัญเท่ากับที่เราจะต้องมาตั้งคำถามการใหม่ว่ามันจำเป็นไหมการมีบัตรประชาชนค่ะคุณอัด
อืม อืม อืมอืม
ค่ะแขกก็เลยไปค้นมาค่ะคุณอัดว่า
ครับ
ประเทศต่างๆในโลกเนี่ยมีระบบที่ทำสิ่งที่จะแสดงตัวตนของพลเมืองแห่งรัฐนั้นอย่างไรก็ไปเจอบล็อกอันหนึ่งค่ะก็ใช้ชื่อว่า
อืม อืม บัตรประจำตัวอืม อืม ครับ อืม
ชยานินนะคะแล้วก็ไม่ แล้วปรากฏว่าน้องคนนี้เขียนดีมากเลยแล้วแขกก็ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับผู้เขียนนะคะคือเขาอธิบายไว้ในบล็อกเขาว่าเขาเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และแขกก็ทึ่งมาก
ครับ อืม อืม อืมอ๋อน่าปลื้มใจนะครับ
น่าปลื้มใจนะคะกับคุณภาพของนักศึกษาไทยนี่เด็กปริญญาตรีเองนะคะเขาก็ไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับระบบบัตรประชาชนของประเทศต่างๆแล้วก็เอามาเขียนเป็นบทความสั้นๆแล้วบทความนี้ก็ไปลงในเว็บไซต์ประชาไทยแขกก็ไปอ่านในประชาไทยนะคะแล้วก็ตามไปดูในบล็อกแล้วก็น้องให้ข้อมูลมาอย่างนี้ค่ะบอกว่าในบรรดารัฐต่างๆที่มีอยู่ราว200รัฐทั่วโลกในปัจจุบันนะคะต่างก็มีนโยบายเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนที่สรุปออกมาได้เป็น3 กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่บังคับให้ประชาชนมีบัตรประจำตัวนะคะตัวอย่างเช่น
ศิษย์เก่า <laughs> ครับอืม อืมครับ อืม ครับ ว่า อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม
ประเทศที่เป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ที่บังคับให้คนมีบัตรประชาชนก็คือเบลเยียมเยอรมนีเนเธอร์แลนด์รัสเซียบราซิลอาร์เจนตินาเปรูเกาหลีใต้มาเลเซียสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วก็ประเทศไทย
อืม อืม ใช่ครับ
นะคะ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่มีการออกบัตรประจำตัวแต่ไม่บังคับว่าต้องมีนะคะตัวอย่างเช่น
อืม ครับ
ฝรั่งเศสฟินแลนด์สวีเดนสหรัฐอเมริกาแคนาดาเป็นต้นลักษณะนโยบายของประเทศในกลุ่มนี้ก็คือประชาชนสามารถขอมีบัตรประจำตัวนะคะไว้แสดงตนแต่ไม่จำเป็นจะต้องมี
อืม อืม ครับ พกมี
ไม่มีก็ได้นะคะถ้าไม่มีก็ให้
อืม ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ให้ใช้เอกสารราชการรูปแบบอื่นแทนเช่น ใบขับขี่บัตรประกันสุขภาพ
อืม
หรือหนังสือเดินทางนะคะซึ่งประชากรจำนวนมากในประเทศเหล่านี้จะมีเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้น
ครับ
จึงไม่จำเป็นต้องออกบัตรประจำตัวมาเป็นการซ้ำซ้อนอีก
อืมครับอืม
นะคะที่กลุ่มที่ 3 ก็คืออย่างญี่ปุ่นที่เราเคยไปอยู่กันมา
ครับอืม
คือกลุ่มที่ไม่มีการใช้บัตรประจำตัวประชาชนเลยนะคะก็คือนอร์เวย์เดนมาร์กสหราชอาณาจักรออสเตรเลีย
อืม อืม
นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่นนะคะค่ะคุณนัท
ครับ อืมน่าสนใจมากเลยนะครับประเด็นที่ว่า
เพราะฉะนั้น
เป็นประเทศที่ไม่มีเลยนี่เราสำหรับคนไทยมันอาจจะจินตนาการไม่ออกว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าเราขนาดจะ
จินตนาการไม่ได้ว่า ใช่ไหมคะ
อะไรนะไปทำบัตรต่างๆ
ค่ะ
กระทั่งบัตรสะสมแต้มของ
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าต่างๆก็ยังต้องใช้บัตรประชาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะในการแสดงตน
ค่ะ และอย่างกรณีประเทศที่ไม่เคยมีการใช้บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะคะคุณอาจพอรัฐบาลเนี่ยคิดว่าเอ๊ะเรามาใช้เรามามีบัตรประจำตัวประชาชนกันดีไหม
ครับ อืม อืม อืม
ปรากฏว่าจะถูก คัดค้านอย่างหนักทั้งจากพรรคคืออย่างพรรคมันจะมีพรรค Conservative หรือพรรคที่เป็นเสรีนิยมเนี่ยโดยเฉพาะพรรคที่มีอุดมการณ์เสรีนิยมจะออกมาคัดค้านอย่างหนักเลยนะคะ
อ๋อ ใช่ครับ อืมอืม อืมครับ
หรืออย่างกรณีอังกฤษเป็นต้นที่ญี่ปุ่นก็ประท้วงกันหนักและสุดท้ายก็ต้องล้มเลิกไปนะสุดท้ายญี่ปุ่นก็ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ดีนะคะ
อืม ใช่ครับอืม อืม ไม่มีบัตรประชาชนอืม
อย่างกรณีของอังกฤษเนี่ยระบบบัตรประจำตัวประชาชนของอังกฤษก็เป็นแบบสมัครใจนะคะคือใครอยากมีก็มีได้
ครับ อืม
แต่กระนั้นนะคะคือก่อนหน้านี้ไม่มีเลยโดยสิ้นเชิงจนกระทั่งปี
อืม ไม่มีเลย ครับ
2010 เนี่ยก็มีกฎหมายออกมาว่าให้มีแล้วก็โดนประท้วงสุดท้ายก็ออกมาแค่ว่าให้เป็นระบบแบบสมัครใจให้เลือก
อืม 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 ให้เลือกอืม ครับ
แต่กระนั้นก็ยังถูกวิจารณ์ว่าเป็นการรุกล้ำเสรีภาพของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่ที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งในปีนี้นะคะก็จึงแก้ไขพระราชบัญญัติเดิมแล้วประกาศยกเลิกระบบนี้อีกแล้วนะคะคือแล้วก็มีการออกมาด่ากันมากเลยบอกว่าไอ้ระบบบัตรประชาชนเนี่ยมันสมัยใช้กันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ยกเลิกไปแล้วตอนนี้ประเทศชาติไม่ได้มีสงครามอะไรทำไมจะต้องเอาระบบที่ล้าหลังแบบนั้นกลับมาใช้อีกนะคะ
อืม ครับ อ๋อ อืม ครับว่า อืม ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างของอังกฤษที่สุดท้ายก็ต้อง
ครับอืม
ประชาชนไม่ยอมแล้วก็บอกว่าการที่มีบัตรประชาชนเนี่ยมันเหมือนเป็นการอนุญาตให้รัฐบาลเข้ามาค้นบ้านเราเมื่อไหร่ก็ได้โดย
ยกเลิก อืม อืม โดยที่ไม่มีใบสั่งเอ้ยต้องมีใบสั่งอืม
ไม่มีใบสั่งแล้วไม่มีเหตุอันสมควรแล้ว
อืมไม่มีหมายค้นอะไรอย่างงี้
ไม่มีหมายค้นแล้วประชาชนก็ยืนยันว่าเสรีภาพของประชาชนจะต้องไม่ถูกละเมิดด้วยการที่ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะจะเป็นข้อมูลที่รัฐหรือใครก็ตามสามารถเข้าถึงได้และเราจะไม่อนุญาตให้รัฐเข้ามารุกล้ำข้อมูลส่วนตัวของเราเป็นอันขาดค่ะ
อืม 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 เป็นสิ่งที่เราไม่เคยนึกถึงนะฮะในฐานะประชาชนไทยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องสามัญสำนึกเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ไม่เคยนึกถึง เป็นเรื่องปกติแต่ปรากฏว่าของไทยนะคะพระราชบัญญัติออกมาบอกว่าเด็ก7
อืม อืม
ขวบจะต้องไปทำบัตรประชาชนข่าวนี้
ครับ อืม อืม
เงียบฉี่เลยค่ะคุณอาจไม่มีใครมาพูดหรือว่าไม่มีใครออกมาถกเถียงเลยว่า
อืม
เอ๊ะ
อืม
จะเป็นการ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไหม
ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอืม
หรือว่าการที่รัฐขยายอายุของคนที่มีบัตรประชาชนให้มันเด็กลงเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะแปลว่าอะไรมันมีความหมายอะไร
อืม
มีนัยยะอะไรคะคุณอาจ
อาจจะเป็นการเคยชินจนของเราจนเกินไปก็เป็นได้นะครับเราก็เลยไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องบัตรประชาชนต่อนะครับว่าในประเทศต่างๆนะครับมีเรื่องบัตรประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ พบกันช่วงหน้าค่ะ
นะครับจากช่วงที่แล้วนะครับเราพูดคุยเรื่องบัตรประชาชนมานะครับทีนี้ผมก็เลยสงสัยอย่างที่เมื่อสักครู่คุณคำผกาได้พูดถึงเรื่องข้อมูลส่วนตัวในบัตรประชาชนผมก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมในบัตรประชาชนไทยต้องระบุศาสนาหรือแม้กระทั่งเวลาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัตรประชาชนเวลาเราไปสมัครงานหรือว่าจะ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลอื่นๆที่เราต้องให้เวลาทำ credit card เป็นต้นทำไมต้องถามถึงขนาดนั้นอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นเรื่องศาสนาผมคิดว่าอย่างญี่ปุ่นนี่คือเขาจะไม่ให้ถามเลยนะฮะถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว
ค่ะ ข้อมูลส่วนตัวเสียมารยาทนะคะที่จะไปถาม
เสียมารยาทครับเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนตัว
และนี่มันก็สะท้อนให้เห็น
ยิ่งแบบ พวกโสดไม่โสดแต่งงานไม่แต่ง่งานด้วยนี่
ค่ะ ใช ใช่อันเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยชินกับการที่จะ
อืม
เชื่อว่าตัวเองไม่มีสิทธิที่จะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเอง
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าสำนึกเกี่ยวกับสิทธิในฐานะที่เป็นพลเมืองของคนไทยเนี่ยมีต่ำมาก
อืม อืม
คือบอกว่าการเป็นพลเมืองในประเทศใดประเทศหนึ่งหรือของรัฐรัฐใดรัฐหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องคือเรื่องสิทธิกับเรื่องหน้าที่
ครับ อืม อืม
คนไทยเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับหน้าที่
เออ ที่
มากกว่าเรื่องสิทธิเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึก
เรื่องสิทธิ จนเราลืมไปเลยนะบางทีว่าเราคิดว่า
ลืมไปเลยว่า
เออเรามีสิทธิทั้งเราโดยที่เราคิดว่านั่นเป็นหน้าที่ของเรา
อะไรบ้าง เราคิดว่าเป็นหน้าที่เราคิดว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องรายงาน
ครับ อืม ใช่
ต่อหลวง
รัฐะอืม
<laughs> เราไม่เรียกว่ารัฐ
โบราณมากเลยนะ เออหลวง
เรายังรู้สึกว่าอมของหลวงอย่างนี้เป็นต้นเรารู้สึกว่ายังเป็นหลวง
<laughs> อืม
เป็นราชะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะคะคือเราไม่คิดว่ารัฐบาลเนี่ย
อืม อืม ราช ราษฎรอืม อืม
มีหน้าที่คล้ายๆกับเป็นสำนักงานเลขานุการ ในสำนักงานหรือในบริษัทอะคุณอัดรัฐบาลเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่ทำงานบริหารรัฐกิจ
อืม อืม ครับ
งาน administration
อืม
งานเอกสาร
อืม
รัฐบาลไม่ใช่เจ้าชีวิตเราเพราะฉะนั้นด้านหนึ่งรัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวของเราเท่าที่จำเป็นเพียงที่
อืมอืม เท่านั้น อืม
รัฐจะบริการให้บริการอะไรแก่เรา
อืม
แต่รัฐไม่ใช่ concept ของรัฐ
อืม
แบบก่อนสมัยใหม่ที่รัฐเป็นเจ้าชีวิตราษฎรแล้วมีสิทธิ์จะเรียกร้องอยากรู้อะไรก็ได้
อืม อืม ทุกอย่างอืม
เกี่ยวกับชีวิตของเราแต่นี่สำนึกเกี่ยวกับความเป็นคนหรือความเป็นพลเมืองของคนไทยเนี่ย
อืม ครับ
ยังมีสำนึกที่ไม่เห็นว่ารัฐมีหน้าที่ทำงานบริหารรัฐกิจ
อืม อืม
ยังสำนึกอยู่ว่ารัฐมีอำนาจเยอะมาก
อืม
นะคะ
สามารถจะทำให้เราก็ได้
รัฐ จะเข้าบ้านเรามาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
อยากจะมารู้เรื่องอะไร อยากรู้ว่าเราจะใส่เสื้อผ้าอะไร
ใช่
เราจะกินเหล้าเมื่อไหร่
ใช่
เราจะมีสิทธิ์ซื้อสุราได้กี่โมงถึงกี่โมง
อืม อืมครับ
เรายังรู้สึกว่ารัฐเป็นแบบนี้อยู่เลยเพราะฉะนั้น
อืม เราต้องเชื่อรัฐทุกอย่างในสิ่งที่รัฐบอกอืม
เชื่อรัฐ เราจะไม่ตั้งคำถามว่า เอ๊ะรัฐมีสิทธิ์มาถามเราแบบนี้หรือเปล่าแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะ
อืม ครับอืม อืม
ไม่ตอบคำถามนี้หรือเปล่า
อืม
มันก็เลยลามปามไปจนถึงเรื่องเวลาไปธนาคาร
อืม
จะทำบัตรเครดิตจะทำบัตร
ครับใช่ใช่
ATM ทำไมถามว่าแต่งงานหรือยังการศึกษาเท่าไหร่
ยังใช่ เออ
รายได้ก็จะถามละเอียดมาก 5,000 ถึง 10,000 10,000 ถึง 15,000 30,000 ถึง 50,000 ถามระดับการศึกษาอีกทำไมฉันจะต้องไปบอกคุณด้วยว่าฉันจบอะไร
ทำเป็นบล็อกบล็อกบล็อกใช่ใช่ครับ อืม อืม อืม
ฉันอยากได้แค่
ฮะ
ATM
อืม
ฉันต้องบอกด้วยเหรอว่าฉันเรียนปริญญาอะไรต่อมีอะไร
ใช่ปริญญาตรีปริญญาโท ผมก็สงสัยทำไมการศึกษาด้วยเออ
แล้วเบอร์โทรศัพท์จะเอาทุกเบอร์ นะคะเบอร์โทรศัพท์บ้านเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ที่1เบอร์ที่2เบอร์โทรศัพท์
ศัพท์มือถือ เบอร์โทรสารด้วย
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ของคนที่ใกล้ชิดที่ติดต่อได้
ต่อได้อืม
เอ๊ะมากไปหรือเปล่าคะ
อืม
เราก็รู้สึกว่า นี่มันเป็นการรุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าสำหรับการมาขอข้อมูลจากลูกค้ามากถึงเพียงนี้นะคะ
อืม ครับ อืม และยิ่งเวลาใช้การทำธุรกรรมที่ต้องใช้ไอ้ตัวถ่ายเอกสารของบัตรประชาชนอันนั้นก็ผมก็ว่าอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ อันตรายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็จะตลกมากทุกครั้งที่สำเนา
อืม อืม ใช่
บัตรไปแล้วก็ต้อง
ต้องค่า
ยืนยันสำเนาถูกต้องใช้เพื่อการขอเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์เท่านั้น
เคลื่อนที่เท่านั้น
เท่านั้นใช้สำหรับ
ต้องระบุไป
ทำเครดิตการ์ด
เท่านั้น
ของแบงก์อะไรด้วยเท่านั้นด้วย
แย่ยิ่งไปกว่านั้นคุณอาจเพียงแค่คุณอาจมีชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณอาจเนี่ย
ครับ อืม
ของใครก็ตามเนี่ย
อืม
คุณอาจเกิดไปรู้มีสำเนาบัตรประชาชนของแขก
อืม
คุณอาจรู้ชื่อรู้นามสกุลรู้วันเกิดของแขกเนี่ย
อืม
คุณอาจก็สามารถเอาไป search หาในเมื่อข้อมูลมันออนไลน์ใช่ไหมคะคุณอาจก็สามารถ
อืม ครับอืม
search หาข้อมูลอื่นๆของแขกโดยที่คุณอาจรู้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของแขก
ครับ อืม อืม
และนี่ก็เป็นคำถามที่ว่า เกี่ยวกับ identification แล้วก็ authentication
อืม
คือไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หมายถึงตัวตนกับการที่คนจะมันเป็นหมายถึงตัวตนแล้วมันเป็นตัวตนที่แท้จริงหรือเปล่าไอ้การรู้หมายเลขประจำตัวเนี่ย
ครับ อืม อืม ใช่
มันเท่ากับเป็นการ ยืนยันว่าคนคนนี้คือเจ้าของหมายเลขนี้จริงหรือเปล่าและนี่คือก่อให้เกิดอาชญากรรมอีกหลายอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นการสวมรอยเข้าไปล้วงข้อมูลหรือเราจะไว้ใจข้าราชการ
อืม ครับ อืม อืม ใช่ใช่อืม
ที่ทำอยู่ในสำนักงานทะเบียนได้ยังไง
อืม
ในเมื่อเขาสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลสาธารณะเกี่ยวกับบุคคลทุกๆคนในประเทศนี่เป็นเรื่องความปลอดภัยด้วย
อืม อืม นะฮะบัตรประชาชนยังสามารถทำบัตรประชาชนปลอมได้อย่างที่เราเคย่พูดถึงกันมาก่อนนะฮะ
นะคะ ใช ใช่แล้วก็อย่างที่ญี่ปุ่นหรืออังกฤษประเด็นที่พูดกันมากก็คือเรื่องการสวมบัตรประชาชนหรือการทำบัตรประชาชนปลอม
อืม อืม ครับ อืม อืม
แล้วซึ่งองค์กรอาชญากรรมเนี่ยการค้ายาเสพติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีกระบวนการซื้อบัตรประชาชนของคนที่ตายไปแล้ว
อืม ครับ
แล้วคนคนนั้นก็สามารถเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือแม้กระทั่งทำศัลยกรรมใบหน้าแล้วก็สวมรอยทับบัตรประจำตัวประชาชนนั้นไปอีกค่ะคุณอัด
อืม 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 อืม
นี่เป็นเรื่องที่ได้รับการพูดคุยแล้วก็ตั้งคำถามกันน้อยมากในสังคมไทยนะคะค่ะวันนี้ถ้าเขาสั่งว่า7 ขวบไปไปทำบัตรคนไทยก็อ่ะไปไป
ครับ อืม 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 จูงลูกจูงหลานไป
เรามีหน้าที่นะแต่เราไม่ได้คิดว่าเรามีสิทธิอะไรค่ะ
อืม อืม ความจริงก็น่าจะตั้งคำถามย้อนกลับไปด้วยนะครับว่าตั้งแต่7ขวบถึง15ขวบเนี่ยมีความจำเป็นในการที่จะต้องทำธุรกรรมใดๆที่ต้องใช้บัตรประชาชนด้วยหรือไม่
ค่ะ ค่ะ ก็อันนั้นก็ต้องถามนะคุณอาจเพราะฉะนั้นแขกก็เลยคิดว่าเรื่องประเด็นของการถกเถียงว่าควรมีบัตรประชาชนหรือไม่เนี่ยมันตั้งอยู่บนฐานคิดที่ต่างกัน
อืม อืม ครับ
สองฐานคิดค่ะคุณอาจคือหนึ่งเนี่ยประชาชนเชื่อว่าฐานคิดที่หนึ่งนะคะประชาชนเชื่อว่ารัฐมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคำขวัญของตำรวจไทยเลยนะดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้นดังนั้นแม้ประชาชนจะสูญเสีย
อืม ครับ อืม
privacy หรือความเป็นส่วนตัวไปบ้างก็ไม่ว่ากัน
ครับ อืม
ดังนั้นนะคะประชาชนที่มีความคิดแบบนี้นะคะ
อืม
จะมีความยินดีนะคะให้รัฐเข้ามาตรวจตราสอดส่องรับรู้ข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ศาสนาสัญชาติสถานภาพการสมรสกรุ๊ปเลือดพร้อมหมายเลขประจำตัวนะคะหรือสมาร์ทการ์ดเนี่ยที่มีเขาเรียกว่าอะไรคะ
อืม กรุ๊ปเลือด อืม อืม
IT SIP นะคะสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลของเจ้าของบัตรได้ทุกประการนะคะ
อืม อืม อืม
บ้างก็เปรียบว่ามันเป็นสิ่งที่แขกพูดไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะการอนุญาตให้ตำรวจเข้ามาค้นบ้านเราทุกเมื่อโดยไม่ต้องมีหมายค้นนะคะ
ครับอ่ะ อืม อืม
นี้ ฐานคิดอีกอันหนึ่งนะคะเป็นฐานคิดแบบเสรีนิยมนะคะที่ต่อต้านการมีบัตรประจำตัวประชาชนก็คือที่เป็นฐานคิดแบบนี้คือว่านอกจากหน้าที่แล้วเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์ที่จะปกป้อง
คือ ครับ ครับ อืม อืม อืมข้อมูลส่วนตัว
ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ประชาชนต่างหากที่เป็นฝ่ายอนุญาตว่ารัฐมีอำนาจอะไร
อืม ในการที่จะมาดู
ในการที่จะมาดูนี่ก็หมายความว่าแต่ประชาชนแสดงความคิดหรือว่าอุดมการณ์อันนี้ผ่านอะไรก็ผ่านการออกเสียงเลือกตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศที่สนับสนุนอุดมการณ์เสรีนิยมเวลาเข้าไปออกเสียงเลือกตั้งก็จะต้องไปโหวตให้พรรคที่เป็นเสรีนิยมนะคะเพื่อที่จะเอาไปต่อสู้ปกป้องว่าไม่ได้นะคะรัฐบาลจะออกกฎหมายแบบนี้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะคุณอัด
ครับ ครับอืม อืม ครับ อืมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับที่เราเคยแนะนำหนังสือกันมาวันนี้เราจะพิเศษหน่อยครับจะขอแนะนำภาพยนตร์ครับให้ทุกท่านรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องการแสดงตนในบัตรประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ น่าตื่นเต้นมากมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
นะครับวันนี้ช่วงแนะนำหนังสือนะครับคุณคำผกาเราไม่ได้แนะนำหนังสือพิเศษหน่อยวันนี้เราจะแนะนำภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับภาพยนตร์ที่เราจะแนะนำนะครับเป็นภาพยนตร์กัตตาก้านะครับสร้างขึ้นในปี
ค่ะ
1997 นะครับกำกับโดยแอนดริวนิโคลนะฮะเป็นหนังไซไฟนะฮะนำแสดงโดยอูมาเทอร์มันนะครับจูดลอนะครับแล้วก็อีธานฮอคนะฮะเป็นเรื่องที่วาดภาพสังคมในอนาคตนะฮะว่ามนุษย์จะถูกแบ่งออกเป็น2ชนชั้นคือชนชั้นที่มีพันธุกรรมสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็คือคนที่เกิดมาจากการคัดสรร
ค่ะ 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 ค่ะ
DNA ที่สมบูรณ์แบบพอของทั้งฝ่ายพ่อและแม่แล้วก็ชนชั้นมนุษย์ธรรมดาที่เกิดตามวิธีธรรมชาติผ่านกระบวนการคัดสรร
ค่ะ ค่ะ
DNA เพราะฉะนั้น social class จะไม่ได้อยู่ในทางด้านเรื่องเศรษฐกิจแล้ว
ใช่ค่ะคุณนัท
แล้วเราสองคนนะถ้าไปอยู่ใน
ค่ะ
หนังเรื่องนี้กาตาก้าจะถือเป็นพลเมืองชั้นต่ำนะฮะเพราะว่าสายตาสั้นเป็นยีนด้อยแล้ว
ใช่ อ่าใช่เป็นยินดอยใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้น่ากลัวมากเหมือนกันถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เกิดขึ้นจริงๆและซึ่งคิดว่าน่าจะมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นจริงได้
ค่ะ ค่ะ ซึ่ง มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบัตรประชาชนที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นยังไงคะคุณอาจก็นั่นก็คือว่าหนัง
อืม อืม ใช่ เรื่องนี้มันมีบัตรประชาชนด้วย
เรื่องนี้นะคะ ก็คือแต่ว่าบัตรประชาชนของหนังเรื่องนี้นะคะก็ตามนั้นคือว่าในเมื่อคน social class เนี่ยแบ่งออกเป็นกลุ่มที่มี DNA
อืม อืม ครับ อืม ยินอืม
สมบูรณ์แบบกับกลุ่มที่ DNA ไม่สมบูรณ์แบบกลุ่มนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ
สมบูรณ์แบบอืม ครับ
นะคะไม่ได้เกิดจากการคัดสรร
อืม
พันธุกรรมแล้วข้อมูลเกี่ยวกับพันธุกรรมทุกประการของแต่ละบุคคลค่ะคุณอาจจะถูกลงทะเบียนนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
เอาไว้ในบัตรประจำตัวแล้วเวลาจะไปทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะไปสมัครงาน
ใช่ อืม อะไรก็ตาม อืม
จะไป มีแฟน
ใช่ถูกกีดกันหมด
จะไปมีบัตรก็ไปตืดๆไปสแกนแล้วก็จะขึ้นมา
อืม
valid นะถ้า valid แสดงว่าเป็นชนชั้น
อืม
elite นะคะจะ
อีอืม
ขึ้นไปเป็น elite ของสังคมหรือเป็นชนชั้นนำของสังคมได้พอดิฉันกับคุณอาจเข้าไปตืดๆก็จะเป็น invalid นะคะจะคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะถูกกีดกันนะคะไม่สามารถไปเป็น
อืม invalid นะฮะ ครับ อืม
elite ของสังคมได้ก็จะกลายเป็นอีกชนชั้นหนึ่งไปนะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยพระเอกนะคะก็คืออีธานฮอคเนี่ย
อีธานฮอคอืม
ก็คือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีพันธุกรรม
ใช่ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์แต่ว่าก็ไปสวมรอยบัตร
บัตร
ของอีกคนหนึ่งที่มีพันธุกรรม perfect
ใช่ฮะ ที่นำแสดงจุดหล่อ
แล้วก็พยายามแบบว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะให้มีความสามารถแล้วก็มี
ตัวเองใช่ อืม
ศักยภาพทัดเทียมกับคนที่มีพันธุกรรมสมบูรณ์แบบทุกประการแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ
ครับ อืม อืม
อันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบัตรของเราประเด็นที่สำคัญกว่านั้นนะคะก็คือ
อืม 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 อืม
แขกเข้าใจว่า มันคล้ายๆกับว่าพวกเราเนี่ยนะคะ
อืม
ข้อมูลชะตากรรมชีวิตอนาคต
อืม อืม
เราจะอยู่ที่ไหน
อืม
เราจะเป็นใคร
ครับ
เราจะกลายเป็นอะไรเราเรียนหนังสือ
อืม อืม
มาถึงขนาดนี้
อืม
สมมติว่าแขกพันธุกรรมไม่สมบูรณ์สายตาก็สั้นแต่แขกเรียนเก่งมากทำไมแขกขึ้นไปเป็นชนชั้นนำของประเทศไม่ได้เพียงเพราะว่าข้อมูลและก็รายละเอียดเกี่ยวกับพันธุกรรมของแขกเนี่ยมันถูกลงทะเบียนและถูกตัดสินนะคะจากบัตรอันนี้เองนะคะว่า
อืม อืม ใช่และถูกกำหนดอืมครับอืม อืม
valid หรือว่า invalid
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันทำให้แขกรู้สึกว่า พวกเราเนี่ยนะคะเผลอไผล
อืม ใช่
หลุดเข้าไปอยู่ในระบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมชะตากรรมทำไมชีวิตของเราทั้งชีวิตนะคะ
อืม อืม อืม
จะต้องไปถูกกำหนดไว้ด้วยบัตรเพียงบัตรเดียวแล้วทำไมรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของเราทั้งหมด
อืม ใช่ อืม
จะต้องไปอยู่ในบัตรนี้แล้วบัตรนี้เนี่ยได้รับการดูแล
อืม อืม
โดยใครใครเป็นคนสร้างระบบนี้ขึ้นมามันก็คล้ายๆกับคำถามที่เราพยายามจะถามว่าทำไมเราต้องมีบัตรประชาชน
อืม อืม
เราเผลอไผลหลุดเข้าไปอยู่ในระบบที่เรารู้สึกว่าลืมตาตื่นขึ้นมาลืมตาเกิดขึ้นมาเราก็จะต้องเอาตัวเราเอาลูกของเรานะคะ
ใช่ใช่ ต้องมีบัตรประชาชน อืม
ไปลงทะเบียนไว้กับรัฐ
ครับอืม
และหลังจากนั้นชีวิตของเราทั้งหมดนะคะก็จะขึ้นอยู่กับบัตรนี้เพียงบัตรเดียวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกฎหมายไทยเนี่ยบังคับให้ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวตลอดเวลาถ้าไม่พกแล้วตำรวจตรวจว่าไม่พก
อืม อืม บัตรประชาชน ใช่ ไม่มีหกนี้มีความผิดอืม
ปรับ 200 บาท โอเคมันเป็นโทษปรับเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามากกว่าโทษปรับก็คือสำนึกที่มันใส่ไว้ในหัวเราว่าเราจะเป็นคนไม่เต็มคนนะโดยปราศจากไอ้บัตรที่ว่านี้ค่ะคุณอาจ
อืม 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 ประชาชนนี้ อืม
นี่เป็นสิ่งที่แขกอยากจะนำมาชวนคิดเล่นเห็นต่างกันในวันนี้นะคะว่า
อืม ครับ อืม
บัตรประชาชนความเป็นคนไทยการแสดงตัวตน
อืม อืม
นะคะการขโมยตัวตนอาชญากรรมผ่านบัตรหรือแม้กระทั่งที่เป็นปัญหามากคือการโกงการเลือกตั้ง
อืม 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 ใกล้แล้ว
โดยไอ้เรื่องบัตรเนี่ยนะคะคุณอาจซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันอีกนะคะและสมมุติ
อืม ครับ อืม
แขกมองกำลังมองโลกในแง่ดีมากนะคะว่าเราน่าจะมีการเลือกตั้งกันในเร็วๆนี้
อืม อืม
เรื่องบัตรเหลืองบัตรสมาร์ทการ์ดบัตรอะไรต่อมีอะไรเนี่ยยังวุ่นวายกันอยู่เลยค่ะคุณอาจ
อืม อืม ครับ อืม
ยังไม่ ต้องพูดไปไกลถึงขั้นว่าเอ๊ะเราจะยกเลิกได้ไหมทำไมเราจึงยกเลิกหรือว่าเราจะให้บัตรประชาชนของเราเป็นระบบสมัครใจแบบอังกฤษไหมนะคะคุณอาจมีอีกหลายประเด็นเลยค่ะเกี่ยวกับบัตรประชาชนที่เอามาคิดเล่นเห็นต่างกัน
ลงตัว อืม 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 นะครับ อืม
ได้อีกหลายประเด็นค่ะแต่อย่างน้อยๆนะคะคำถามแรกหรือว่าประเด็นแรกที่อยากชวนให้คิดก็คือว่า
ใช่
ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าไม่ใช่ทุกประเทศในโลกนี้นะคะที่บังคับให้ประชาชนเนี่ยต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วสำหรับกฎหมายใหม่ที่เพิ่งผ่านออกไปนะคะให้เด็กอายุ7
อืม อืม
ขวบก็ต้องไปลงทะเบียนกับรัฐแล้วเราคนไทยรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปหรือเรารู้สึกว่าเอ๊ะเป็นสิทธิที่เราจะต้องปกป้องและตั้งคำถามกับรัฐว่า
อืม
เราต้องการมันหรือไม่เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ทำตามที่รัฐบอกให้เราทำหรือไม่ค่ะคุณนัท
อืม นะครับวันนี้รายการคิดเล่นเห็นต่างของเรานะครับได้ชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับคิดถึงเรื่องสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
เป็นสามัญสำนึกของคนเราว่าเราควรจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเรา
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
จำเป็นต้องมีบัตรประชาชนหรือไม่นะครับ ให้ทุกท่านคิดต่อนะครับ
ค่ะ
พบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับในรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ
ค่ะ
ผกานะครับทาง Voice TV เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทุกวันอาทิตย์ครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ